คนท่านนี้คือพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งพระยาลิไทย โดยมีพระราชประวัติดังนี้ พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งหรือพระยาลิไทยทรงเป็นพระมหากษัตริย์อาณาจักรสุโขทัยราชวงศ์พระร่วงลำดับที่5น้องๆ คะ ต่อไปเรามาดูพระราชกรณียกิจของพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งกันนะคะ เริ่มจาก ด้านการเมืองการปกครอง พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งทรงฟื้นฟูและปรับปรุงบ้านเมืองในด้านการป้องกันราชอาณาจักร ทรงดำรงฐานะเป็นพระมหาธรรมราชา โดยนำหลักทศพิธราชธรรมของพระพุทธศาสนามาเป็นหลักในการปกครอง ด้านศาสนาในขณะที่ทรงครองราชย์มีพระราชศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก ทรงผนวดในพระพุทธศาสนาในขณะที่ทรงครองราชย์ที่วัดป่ามะม่วง ทรงสร้างและบูรณะวัดมากมายหลายแห่ง รวมทั้งการสร้างพระพุทธรูปที่งดงาม เช่น พระศรีศาสดา ปัจจุบันประดิษฐานที่วัดบวรนิเวศ จังหวัดกรุงเทพมหานคร พระพุทธชินราช ประดิษฐานอยู่ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ จังหวัดพิษณุโลก และพระพุทธชินสี ประดิษฐานที่วัดบวรนิเวศ จังหวัดกรุงเทพมหานคร ด้านอักษรศาสตร์ทรงมีความรู้แตกฉานในพระไตรปิฎกและทรงพระราชนิพนธ์หนังสือไตรภูมิพระร่วง หรือไตรภูมิกถา เพื่อสอนประชาชนให้ยึดมั่นในคำสอนทางพระพุทธศาสนา เกรงกลัวต่อบาป ประกอบแต่กรรมดีละเว้นกรรมชั่ว ซึ่งมีส่วนสำคัญในการสร้างความสงบสุขของกรุงสุโขทัยต่อมาได้ เอาละค่ะน้องๆ ก่อนที่เราจะไปฟังสรุปเรื่องความสำคัญของพระมหากษัตริย์ทั้ง3พระองค์ที่กล่าวมาแล้วนั้น พี่มีกิจกรรมให้น้องๆ ได้บันทึกความรู้ที่ได้เรียนรู้กันได้เลยนะคะ โดยกดปุ่มกิจกรรมที่อยู่ด้านล่างได้เลยค่ะ น้องๆ คะ เมื่อได้ทำกิจกรรมกันแล้ว เดี๋ยวพี่จะสรุปให้น้องๆฟัง เพื่อที่จะได้เห็นภาพความชัดเจนมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ บุคคลสำคัญคือผู้ที่ทำความดีสร้างผลงานดีเด่นและได้อุทิศตนเพื่อประโยชน์สุขของประเทศชาติ บุคคลสำคัญในสมัยสุโขทัย เช่น พ่อขุนศรีอินทราทิต พ่อขุนรามคำแหงมหาราช และพระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง หรือพระยาลิไทย ผลงานที่ทรงสร้างสรรค์ไว้ล้วนมีคุณค่าเกิดประโยชน์สูงสุดต่อการพัฒนาอาณาจักรสุโขทัยให้มีความเจริญรุ่งเรือง ทั้งด้านการเมืองการปกครอง เศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม เป็นรากฐานของเอกลักษณ์ความเป็นไทยสืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน เราทั้งหลายควรรำลึกถึงประวัติและผลงานของท่านบุคคลเหล่านี้ และนำแบบอย่างที่ดีงามนำมาปฏิบัติในการดำเนินชีวิตประจำวัน เอาละค่ะน้องๆ ตอนนี้เราได้เรียนรู้เรื่องบุคคลสำคัญในสมัยสุโขทัยกันเรียบร้อยแล้ว ก่อนจากกันวันนี้เรามาทำกิจกรรมทบทวนความรู้กันนะคะ
ฉายเดี่ยว ตอน ข้อไหนกันแน่
จงเลือกคำตอบที่ถูกต้อง พระพุทธรูปองค์ใดที่พระยาลิไทยไม่ได้ทรงสร้าง ถูกต้องค่ะ พระราชกรณียกิจสำคัญของพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งคือข้อใด เก่งมากค่ะ พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งทรงปกครองบ้านเมืองลักษณะใด
ผิดครับ ถูกต้องครับ
ผู้ที่พระราชนิพนธ์หนังสือไตรภูมิพระร่วง คือกษัตริย์พระองค์ใด
ใช่แล้วครับ
พระยาลิไทยทรงผนวดในพระพุทธศาสนาที่วัดใด
ลองดูอีกทีนะครับ
ถูกต้องค่ะ เป็นยังไงบ้างคะน้องๆ วันนี้เราได้เรียนรู้กันพอสมควรแล้ว น้องๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนอยู่อย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาลงแล้ว พี่ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ